คุณลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ลงมาถอยรถยังไงไม่ดูตามาตาเรือเนี่ย ไม่เห็นเหรอว่ารถกำลังมาจะรีบถอยทำไม
อะไรนะหนูพูดอะไรป้าไม่ได้ยินเลยเนี่ย
ก็ได้อยากจ่ายจ่ายเต็มที่เลยฉันเอาซูชิ top ด้วยคาเวียร์เบลูก้าค่ะ ปลาทูน่าครีบน้ำเงินค่ะจิมเบอรี่แอมชนะคะ แต่ว่าต้องเป็นของคุณคุณไคล เวลลี่เท่านั้นนะคะจากออสเตรเลีย
แกใจร้ายไปเปล่าวะป้าแกอะดูจนๆอยู่นะ
มันก็สมควรแล้วนี่ คนจนแถมหูหนวก และยังขับรถไม่ดูทางอีก
คนพวกนี้นี่ ไม่เข้าใจหัวอกคนจนเอาซะเลย เออ คุณป้าคะ สบายดีไหมคะ
ฮะ ว่ายังไงนะ
คุณป้าสบายดีไหมคะ
อะไรนะไม่ได้ยิน
อ่า คุณป้าสบายดีไหมคะ
ฮะ อะไรนะ
โอ๊ยโอ๊ยเปียกขอโทษนะคะป้า พอดีว่ามือลั่นนะคะ
ป้าครับ เดี๋ยวผมพาไปห้องน้ำนะครับ แม่มาทำอะไรที่นี่ครับ แล้วทำไมต้องแกล้งหูหนวกด้วย แม่จะทำอะไรกันแน่
โอ๊ตเอ้ยลูกเอ้ย แม่แค่อยากทดสอบผู้หญิงคนนั้น เธอพูดจาดูถูกเหยียดหยามคนจนเข้าไปทั่ว แม่กลัวลูกจะเลือกผู้หญิงผิดแม่ก็เลยทำแบบนี้ แม่หวังดีนะลูกนะหืม
แม่ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ นี่มันเขาดีกับผมมากอะ หรือว่าแม่ไม่อยากให้ผมมีแฟน
เฮ้ย โอ๊ตนะโอ๊ตลูก แม่งอนแล้วนะ
คุณคะ ทำไมถึงทิ้งขยะเรี่ยราดแบบนี้อะคะ ถังขยะก็อยู่ใกล้ๆไม่ใช่เหรอคะ
แล้วแกเสือกอะไรด้วยอ่ะ เป็นคนเก็บขยะไม่ใช่หรอ นี่มันหน้าที่แก แกก็ทำไปสิ หรือว่าฉันพูดผิดตรงไหนอ่ะ
เข้าใจค่ะ แต่ว่า ทำแบบนี้มันดูไม่ค่อยให้เกียรติกันเท่าไหร่นะคะ
<laughs> ให้เกียรติเหรอ ให้เกียรติคนอย่างแกเนี่ยนะ นี่ แกกับฉันเนี่ย มันคนละระดับกัน จำเอาไว้ด้วยเหรอ
ค่ะ แต่อย่างน้อยก็ ถ้าทำตัวให้ดูดีหน่อยก็เอาไปทิ้งขยะน่าจะดีกว่านะคะ
ฉันมาที่เนี่ยเพื่อมากินอาหารหรูๆแพงๆ ทำไมฉันต้องมาช่วยแกเก็บขยะด้วยอ่ะ หน้าที่แก แกก็ทำไปสิ อิสกปรก
ขอโทษนะคะ เห็นรถชนหน้าร้านเมื่อเช้าอ่ะ อืมไม่ทราบว่าคุณโอเคไหมคะ
แล้วเกี่ยวอะไรกับเธอ
คือฉันเป็นลูกค้าประจำของร้านนี้อะค่ะ แล้วก็ยังเป็นเพื่อนโอ๊ตด้วยนะคะ โอ๊ตเขาเคยบอกชอบฉันด้วย ชอบมากกว่าคู่เดทที่ผ่านๆมาอีกนะ
อีตอแหล มึงอย่ามายุ่งเลยนะคุณโอ๊ตต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น
นิ่ม คุณทำอะไรอ่ะ
นิ่ม พี่ไปก่อนนะ ไม่น่ามาเลย เคลียร์กันเองแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนพี่ซิน คุณโอ๊ตคะ ผู้หญิงคนนี้เข้ามาหาเรื่องฉันก่อนนะฉันยังไม่ได้ทำอะไรเขาเลยอะ
เห็นแล้วยังอะลูก ว่าผู้หญิงคนเนี้ย เขามีนิสัยแบบไหน
ลูก ฮะ นี่แม่คุณเหรอ
ก็ใช่อะสิ แม่ผมเอง
แม่คุณไม่ได้หูหนวกเหรอ เฮ้ยนี่มันเรื่องอะไรวะเนี่ยฉันงงไปหมดแล้วอะ
ไม่ต้องงงหรอกจ้า ทุกอย่างอ่ะ มันเป็นแผนของฉันเอง อืม คนเป็นแม่ผัวนะ เขาก็อยากได้ลูกสะใภ้ที่ดี ไม่ใช่ ปากหมา แล้วก็มารยาทเลวทรามแบบเธอ
แม่ แม่ก็พูดจริงเกินไป นิ่ม เราเลิกคุยกันเถอะ ผมไม่อยากมีคู่ชีวิตแบบคุณ แม่ครับ กลับบ้านนะแม่
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย ไอโอ๊ตถ้าไม่ติดว่ามึงรวยนะกูไม่ตามตื้อมึงหรอก